สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยชาวนะนะนะไทยแลนด์ที่เคารพรักทุกคน ถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกัน อัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกับผมเช่นเคยนะครับ แอดมินหำใหญ่เจ้าของฉายาอนาคอนด้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับวันนี้มารายงานผลมวยโลกนะฮะต้องบอกว่าเป็นการรายงานผลมวยโลกด้วยความเซ็งนะฮะเซ็งเพราะอะไรเพราะว่าผมเนี่ยไปวิเคราะห์มวยคู่นี้เอาไว้นะฮะแล้วก็ไม่อยากจะหน้าแหกแบบซ้ำซากแต่สุดท้ายแล้วมันก็ หนีไม่พ้นอยู่ดีนะฮะคู่มวยยิ่งใหญ่ที่แฟนมวยตั้งตารอคอยนะครับเป็นการชกเดิมพันแชมป์โลก 4 สถาบันหลักในรุ่นเวลเตอร์เวทระหว่างออโรสเปนซ์จูเนียร์นะครับเจ้าของแชมป์โลก WBC WBA Super World แล้วก็ IBF นะครับมาเดิมพันแชมป์โลกกับ Terence Crawford นะครับเจ้าของแชมป์โลกองค์กรมวยโลกหรือ WBO ในรุ่นเดียวกันโดยทั้งคู่เนี่ยเป็นยอดมวยแห่งยุคต้องบอกอย่างนั้นเถอะทั้งคู่ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับสถิติเนี่ยสวยหรูมากออโรสเปนซ์จูเนียร์ชกชนะรวด 28 ไฟต์นะครับแล้วก็เป็นการชนะน็อก 22 ไฟต์ส่วนครอฟอร์ดนั้นชนะมาทั้งหมด 39 ไฟต์เป็นการน็อก 30 ไฟต์นะครับอายุอานามนี่ก็ไม่ต่างกันมากนะครับครอฟอร์ด 35 สเปนซ์ 33 นะครับก็ถือว่าเป็นมวยที่จะต้องมาประชันฝีมือมาพิสูจน์กันว่าใครเนี่ยคือของแท้ของจริงเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นเวลเตอร์เวทนะฮะเป็นไฟท์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับจัดกันขึ้นที่สหรัฐอเมริกาที่ T-Mobile Arena ในลาสเวกัสนะครับส่วนผลมวยนั้น มารายงานกันยกต่อยกเลยไปฮะไปติดตามกันตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกอวสานนะฮะ
ยกหนึ่งเป็นเกมชิงจังหวะสเปนซ์เป็นฝ่ายเดินเข้าหายิงหมัดยับขวาบนสลับล่างในแบบฉบับที่ตัวเองถนัด ยก 2 สเปนซ์เดินไวขึ้นตอนครอฟอร์ดเข้ามุมโดยเน้นไปที่หมัดฮุกซ้ายขณะที่ครอฟอร์ดเน้นป้องกันตั้งรับคอยตอบโต้จังหวะ 2 ปลายยกนี้นี่เองนะฮะครอฟอร์ดสบจังหวะขณะที่สเปนซ์เข้าโจมตีแล้วหลุดครอฟอร์ดจิ้มซ้ายสเปนซ์หล่นให้กรรมการนับ 8 ก่อนจะลุกขึ้นมาแบบไม่เสียอาการอะไรมากนักครอฟอร์ดพยายามตามเข้าไปบี้หวังปิดเกมเร็วแต่ระฆังก็ดังขึ้นเสียก่อน ยก 3 สเปนซ์ยังคงเป็นฝ่ายเดินเช่นเดิมนะครับโดยเน้นไปที่หมัด power ฮุกซ้ายมากขึ้นครอฟอร์ดยังคงตั้งรับอย่างใจเย็นรอสเปนซ์เผลอรอสเปนซ์พลาดแล้วเคาน์เตอร์กลับแม่นๆยก 4 ขึ้นมายกนี้ครอฟอร์ดไม่ถอยปักหลักแลกหมัดกันกลางเวทีครอฟอร์ดฮุกซ้ายบนสลับล่างใส่สเปนซ์ได้แบบจังๆจนสเปนซ์ต้องถอยไปตั้งหลักยก 5 ครอฟอร์ดยิ่งชกยิ่งมั่นใจยับขวาแม่นๆทิ้งซ้ายใส่สเปนซ์จังๆได้หลายครั้ง ยก 6 ครอฟอร์ดเป็นฝ่ายออกมาเดินเปิดเกม สเปนซ์ต้องใช้หมัดแย็บขวาสกัดเอาไว้ ยก 7 สเปนซ์พยายามเร่งเกมมากขึ้น หวังทวงคะแนนคืน แต่ยิ่งเดินดูเหมือนยิ่งผิดแผน เดินไปเข้าทางหมัดของครอฟอร์ดจนหล่นโดนนับ 8 ไปอีกครั้ง สถานการณ์ของสเปนซ์แย่ลงไปทุกที ปลายยกครอฟอร์ดงัดอัปเปอร์คัตเข้าเต็มคาง สเปนซ์ต้องหล่นให้กรรมการนับ 8 อีกหน แต่ระฆังก็ยังช่วยสเปนซ์เอาไว้ได้ในยกนี้ ขึ้นยกที่ 8 สเปนซ์ไม่มีทางเลือกต้องเป็นฝ่ายเดินสุดกำลัง ขณะที่ร่างกายดูเหมือนจะไม่ตอบโจทย์ เพราะอยู่ในสภาพที่บอบช้ำกว่าทางครอฟอร์ดมาก เดินเข้าไปทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน โดนครอฟอร์ดเลือกออกอาวุธใส่ได้อย่างง่ายดาย แต่สเปนซ์ก็ยังไม่ละความพยายาม ยก 9 หมัดแย็บของครอฟอร์ดทำงานได้ดีเหลือเกิน กระแทกเข้าหน้าของสเปนซ์ได้แบบแม่นๆ จนสเปนซ์ทำอะไรไม่ถนัด ทิ้งหมัดซ้าย overhead ไป ครอฟอร์ดก็เก็บอาวุธปิดป้องได้หมด ปลายยกสเปนซ์โดนชุดใหญ่จนขาปัด กรรมการที่เช็คอาการอยู่ใกล้ๆ ทนดูต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว แม้สเปนซ์จะผายมือบอกว่ายังไหว แต่กรรมการก็ไม่รีรอที่จะโบกมือเพื่อระงับเกมในยกนี้นี่เอง ส่งผลให้ครอฟอร์ดแย่งแชมป์โลก 3 สถาบัน ได้แก่ WBC WBA Super World และ IBF จากสเปนซ์กลายเป็น Undisputed Champion ในรุ่นเวลเตอร์เวทสุดยิ่งใหญ่ และยังรักษาสถิติไร้พ่ายเอาไว้ได้ และเพิ่มสถิติเป็นชนะรวด 40 ไฟต์น็อก 31 ไฟต์ส่วนสเปนซ์ต้องพ่ายแพ้อย่างบอบช้ำ เรียกว่าหากไม่นับรวมเหตุการณ์ที่เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ นี่เป็นการเจ็บตัวที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ออโรสเปนซ์จูเนียร์ต้องเสียสถิติ เป็นชนะ 28 ไฟต์น็อก 22 ไฟต์แพ้ 1 ไฟต์และเป็นการแพ้น็อกด้วย
ผมเอาใจช่วยเอาใจเชียร์สเปนซ์จริงๆนะเพราะว่าผมวิเคราะห์ผมทำนายว่าเขาจะเป็นฝ่ายชนะไง อย่างน้อยๆเนี่ยชนะคะแนนอย่างแบบมากๆพลิกๆเลยชนะน็อกในยุคท้ายๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็นั่นแหละนะครับหน้าแหกอีกตามเคยบอกแล้วไม่อยากจะวิเคราะห์วิจารณ์อะไรเลยนะครับเพราะว่าวิเคราะห์ทีไรเนี่ยผลมันออกตรงข้ามแบบนี้ตลอดอะแต่ว่าผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้าน Errol Spence Jr. ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นมิสเตอร์ป่องเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับนี่ก็มีสัญญาแก้มือกันอยู่นะครับเป็น option ภายใน 30 วันก็อยู่ที่การตัดสินใจของ Errol Spence แหละนะครับว่าเขาจะขอแก้มือกับทางครอฟอร์ดเลยหรือเปล่านะฮะแต่จริงๆแล้วเห็นในข่าวเนี่ยบอกว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการทำน้ำหนักตัวในรุ่น 147 ปอนด์อยู่พอสมควรก็ไม่แน่นะครับเขาอาจจะเลื่อนไปในพิกัด 154 ปอนด์ก็ได้นะครับเขาบอกเขาจะกลับมาในเดือนธันวาคมแต่เป็นพิกัด 154 ปอนด์ก็ต้องมาคอยดูกันอีกทีแหละครับว่าสุดท้ายแล้วสเปนซ์จะตัดสินใจอย่างไรนะครับกับอนาคตของตัวเองนะครับขอแก้มือครอฟอร์ดในรุ่น 147 ปอนด์หรือว่าจะไปชกใน 154 ปอนด์ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมจริงๆแล้วตอนโปรโมทตอนอะไรอย่างเงี้ยมันสูสีกันมากนะฮะแต่ว่าพอชกจริงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครอฟอร์ดนี่แบบโอ้โหเหนือกว่าแบบเหมือนคนละเรื่องเลยผมก็แปลกใจจริงๆว่าทำไมสเปนซ์เขาโอ้โห รีบเร่งเหลือเกินนะครับรีบเร่งจนมันไปเข้าทางของทางครอฟอร์ดนะฮะทุกอย่างมันผิดแผนไปหมดเลยพอเดินไปเข้าทางครอฟอร์ดเนี่ยก็ ไปโดนหมัดนะฮะจนโดนนับทีนี้รูปเกมอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะแต่เอาละนะครับก็อย่างที่บอกเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำน้ำหนักตัวจริงๆก็ได้นะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะฮะว่าสุดท้ายแล้วสเปนซ์จะตัดสินใจอย่างไรสำหรับคลิปนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ก็ได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ขอกำลังใจครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะฮะคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้กราบงามๆครับ